ตำรวจรุดตรวจจุดเกิดเหตุหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนกองข้าวเปลือกตากบนถนนได้รับบาดเจ็บ เจ้าของข้าวอ้อนวอนขอความเห็นใจ ขอตากอีก2 วันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวจากกรณีที่นายเต้ยอายุ 17 ปี ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนกองข้าวเปลือกบนถนนสายบ้านประดาจบก บ้านโคกศรีละครตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์จนได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากถนนสายดังกล่าวไม่มีไฟส่องสว่างประกอบกับจุดที่ชาวนานำข้าวเปลือกมาตากไม่มีการติดตั้งสัญญาณไฟหรือป้ายเตือนผู้ขับขี่จนทำให้เกิดอุบัติเหตุล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายน พันตำรวจเอกวิสิทธิ์บัวสง่าวงศ์ผู้กำกับการสภ.เฉลิมพระเกียรติมอบหมายให้พันตำรวจตรีศิววงศ์สุดาปันสวป.สภ.เฉลิมพระเกียรติพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจและชุดสืบสวนสภ.เฉลิมพระเกียรติลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบข้าวเปลือกตากอยู่บนถนนบริเวณจุดเกิดเหตุแต่วันนี้เจ้าของข้าวได้นำกรวยยางสะท้อนแสงและธงแดงมาติดตั้งเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่ได้เห็นขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์แนะนำให้เกษตรกรนำข้าวเปลือกไปตากที่หน้าที่ว่าการอำเภอลานหน้าโรงพักหรือลานโล่งในชุมชนเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้านนายสุรินทร์และนางจิ๋วสามีภรรยาเจ้าของข้าวเปลือกขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่และผู้ใช้รถใช้ถนนขอเวลาอีกแค่2 วันจะตากข้าวแห้งแล้วก็จะเก็บเพราะหากย้ายสถานที่ตากตอนนี้ก็จะต้องจ้างคนช่วยขนย้ายทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกแต่รับปากว่าช่วงกลางคืนจะรวบกองข้าวเปลือกไว้ริมถนนมากที่สุดและจะติดตั้งสัญญาณไฟและกรวยสะท้อนแสงให้ผู้ขับขี่มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับสองสามีภรรยาเจ้าของข้าวเปลือกก็เดินทางไปเยี่ยมนายเต้ยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแฟนสาวพร้อมรับปากจะเยียวยาทางค่าเสียเวลาที่ไม่ได้ไปทำงานและอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ